ปากกระจับสวยต้องดูแลให้เป็นวิธีประคบเย็นหลังทำศัลย์ วันนี้ฟ้านะคะที่ปรึกษาประจำ Beproud Clinic จะมาแชร์ trick ดีๆในการประคบเย็นเพื่อลดบวม ช่วยให้แผลฟื้นตัวไวทำได้ง่ายๆแค่ 3 ขั้นตอนนี้ค่ะ ขั้นตอนการประคบเย็นขั้นตอนที่ 1 ห่อเจลด้วยผ้าก๊อซหรือผ้าบางสะอาด เตรียมห่อเจลด้วยผ้าก๊อซหรือผ้าบางสะอาด เพื่อป้องกันไม่ให้ถุงเจลสัมผัสกับแผลโดยตรง เพื่อลดโอกาสเกิด frostbite หรือภาวะผิวหนังถูกทำลายจากความเย็นจัดได้ ขั้นตอนที่ 2 ประคบบริเวณรอบริมฝีปาก นำผ้าที่ห่อเจลประคบบริเวณรอบริมฝีปาก โดยให้ความเย็นซึมเข้าบริเวณรอบๆปาก และบริเวณที่ทำการผ่าตัด เพื่อให้เส้นเลือดหดตัว ช่วยลดบวม และช่วยให้แผลฟื้นตัวไวในช่วง 3 วันแรก ขั้นตอนที่ 3 จุดที่ควรประคบเย็น จุดที่ควรประคบเย็นประกอบไปด้วย 3 จุด จุดที่ 1 บริเวณกลางริมฝีปาก ตำแหน่งตรงกลางริมฝีปากบริเวณแผลผ่าตัดนำเจลเย็นวางแล้วนับ 1-15 จากนั้นเปลี่ยนไปจุดที่ 2 จุดที่ 2 บริเวณริมฝีปากซ้ายนำเจลเย็นวางบริเวณริมฝีปากซ้าย แล้วนับ 1-15 เพื่อให้ความเย็นซึมเข้าผิว แล้วเปลี่ยนไปจุดที่ 3 จุดที่ 3 บริเวณริมฝีปากขวานำเจลเย็นวางบริเวณริมฝีปากขวา แล้วนับ 1-15 เมื่อความเย็นคงที่แล้วให้วนกลับไปจุดเดิม ทำแบบนี้ให้ได้ 4 ครั้งใน 1 วัน ครั้งละ 15 นาที พัก 5 นาที หรือทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในช่วง 3 วันแรก จนกว่าความบวมช้ำจะลดลงค่ะ หลังจากนั้นทำขั้นตอนในการประคบอุ่น โดยนำเจลแช่ในน้ำอุ่น แล้วใช้ผ้าก๊อซหรือผ้าบางสะอาดพันโดยรอบ แล้วนำมาประคบบริเวณกลางริมฝีปาก ริมฝีปากฝั่งซ้าย และริมฝีปากฝั่งขวา จุดละ 15 วินาที วนไปเรื่อยๆ จนครบ 15 นาที แล้วพัก 5 นาที ทำแบบนี้ 4 ครั้งต่อวัน จนกระทั่งถึงวันตัดไหม ทำตามขั้นตอนที่แนะนำนี้อย่างสม่ำเสมอ รับรองว่าลดบวมช้ำแผลหายไวแน่นอนค่ะ หากใครมีข้อสงสัยหรือคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมปากกระจับ หรือการดูแลหลังผ่าตัดอื่นๆ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ